ครับ สวัสดีครับ <coughs> วันนี้ปามาขุดถั่วเหมือนเดิมครับ ครับ ไปครับ มาไปดูถั่วครับ ครับ ดูครับ ขุดถั่วเหมือนเดิมครับวันนี้ โอ้โห ดูครับ ครับ ดกๆ เลยครับ ดูหัวครับ โอ้โห ดกๆ เลยครับ นี่ ฝักใหญ่ๆ เลยครับ ดกขนาดเลย นี่ งามๆ เลยครับ นี่ครับ นี่ครับ ฝนตกไหมครับผม ขุดง่ายเลยครับ ครับ ครับ ดูหัวครับ โอ้ ดกๆ เลยครับ นี่ โอ้ ฝักใหญ่ๆ เลยครับเนี่ย นี่ครับ นี่ครับ ดกๆ ทุกต้นเลยครับ ดูดิ นะครับ ต่อครับ ดูหัวนะครับ งามๆ นะครับ ครับ แก่จัดแล้วครับถั่ว ครับ ดูครับ ดูครับ โอ้โห ฝักมันใหญ่ครับ นี่ครับ นี่ โอ้โห ดกๆ ทุกต้นเลยครับผม นี่ นี่ ดูครับ นะครับ ครับ แก่จัดแล้วครับ ครับ มาดูครับ ดูหัวมันครับ ดกๆ เลยครับเนี่ย กำลังถอนได้ไฮ่เดียวอยู่ครับเนี่ย เหลืออีกสามไฮ่สี่ไฮ่ครับ